ไม่ได้ผิด
ปิดเถอะปิดดิ
ทำไมอ่ะ Wi-Fi ไม่ดีหรอ ถามเขาสิ ทุกคนเห็นทุกอย่างชัดไหมคะ
ชัดไหมครับ กระตุกไหมครับ Hi everyone
Hi everyone กระตุกไหมคะ
ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลย Daniel
Hi Dan
Hi Dan <laughs>
Is the signal good? สวยมาก
สวยมากค่ะ
พี่แพร อ๋อสัญญาณหาย กลับมาแล้ว นี่นะคะคือวิวของเรา
ไม่กระตุก ตอนนี้คือวิวของเรานะครับ 5:30นะครับ ที่ กระบี่นะครับ ที่หาดทับแขกนะฮะ
นี่ก็คือเท้าของเรา นั่งเปอยู
สวัสดีค่รับพี่แก้ม
สวัสดีพี่แก้ม
แต่ช่วงที่ไปฝนตกทุกวันเลย เมื่อวานตกเนาะ เมื่อวานเราไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งอะ ชิลมาก
อืม ใช่
ชิลมาก
ชิลมากจ้ะ
เมื่อยไหมคะ เมื่อยมากค่ะ
ที่สุด
<laughs>
ที่สุดของแจ้
ขอเห็นหน้าได้ไหมคะ
ได้เห็นน้ำไหม
ให้สิ นี่ให้เขาดูพระอาทิตย์อยู่ได้
โอเค
Hi
Hi Hi
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับในไลฟ์ของผมนะฮะ
เราไม่พูดถึงไม่ได้เนาะเรื่อง trekking hiking ของเราวันนี้
จะบอกมีเรื่องจะเล่าเมื่อเช้าไง
อ้าวมันไม่ฉัน
เมื่อเช้าเราไป เขาเรียกว่า trekking hiking
<sighs>
โอ้
คือมันไม่ใช่ชันอะมันคือ
เขาไม่คือตอนแรกอ่ะเขาบอกว่า ไป2 ชั่วโมงกลับ2 ชั่วโมงไงเราก็เอ๊ะ คงไม่นานขนาดนั้นมั้งไง
เราก็คงคิดว่าแบบเหมือนที่เราเคยเดินที่เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบ ทางไม่ได้
ทางเรียบๆ
ชันมากเรียบๆแค่แบบขึ้นลงนู่นนี่ปะปาย
ครับ
ที่ไหนได้ เราโดนหลอก
โคตรเหนื่อยเลย
เหนื่อยแบบท้ออ่ะแบบโอ้โหนี่1 ชั่วโมงผ่านไปคือแบบเพิ่งครึ่งทางแล้วว่าทางเป็นแบบอย่างเงี้ย
จริงๆมีเรื่องเล่า
ขึ้นอย่างเงี้ยคือต้องตะกายขึ้นอ่ะแบบ
มีเรื่องเล่าเยอะมากไงสายลำบากบอกแล้วพามาลำบาก พาไปสบายไม่มีเรื่องเล่าหรอก
แต่ไม่มาอีกแล้วนะ
เ
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะให้บีหลอกเขาแล้ว
ดี๋ยวก็ติดใจเดี๋ยวก็พาไปเดี๋ยวก็ไปอีกอ่ะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดไม่มีทางติดตอนนี้ข้อเท้าบวมหมดแล้วเนี่ย
ก็เขาที่เราขึ้นไปนะครับชื่อว่าเขา หงอนอะไรนะ
หงอนนาคเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อเป็น
เขาหงอนนาคนะฮะ
เป็นจุด ลำเป็นหัวของพญานาค
ใช่ครับผมก็
ซึ่งเราก็ขึ้นไปดูแบบ
ขึ้นไป
ถ้ำเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบอกว่า ศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งแบบขอพรได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็
I like ตรงนั้น
ใช่ก็เลยขอให้งานเยอะๆเงินเยอะๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะ
จำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าขออะไรไป
เขาบอกว่าถ้าได้ปุ๊บอ่ะ ให้เดินขึ้นไปอีก10 รอบ
คือตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่าขออะไรไปอ่ะจริง
ดีดีดีก็ได้ออกกำลังกายตอนเช้าไงเราออกตั้งแต่9 โมง
ๆมันไม่ใช่ออกกำลังกายมันคือไตรกีฬาบีเมื่อเช้าที่เราทำอ่ะ
เราออกเดินตั้งแต่ 8:45 กลับมาถึงโรงแรมบ่ายโมงครึ่งปะ
บ่ายสอง
ไม่บ่ายสองเราไปกินข้าวแล้ว
อ๋อใช่ใช่
บ่ายโมงครึ่ง พี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่แอม
พี่แอม miss you too
น่าอิจฉาเที่ยวกันให้สนุกนะครับ
พี่อามป่ะ
พี่อาร์ม <laughs> จำได้เหรอ
พี่อาม จำได้
<laughs> ซ่องเจหวีอ่ะ
เออ จำได้
ชิลมากเลยอ่ะวันนี้ฝนไม่ตกดีมากเลย
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว ดี
ก็ไม่เราพูดถึงยังไม่จบเราก็บอกว่าถ้าใครได้มากระบี่นะก็เดินลองดูฮะขอท้าให้ทุกคนครับเดินขึ้นหงอน เขาหงอนนาคนะครับ
ลองดู
ลองดู จริงๆผมมี คลิปวิดีโอถ่ายไว้ด้วยเดี๋ยวค่อยลง อากาศดีมั้ย
แต่วิวสวยมากจริง
ใช่
คือแบบ มันสวยมากจริงแบบแต่มือสั่นเลยนะตอนถ่ายคือแบบสั่นอย่างนี้เลยอะ
ขาสั่นมือสั่นกินข้าวต้มไปตอนเช้าคือแบบไม่พอจ้าไม่พอ
ขาสั่น หมด 45 นาทีที่เดินไปคือท้องร้องแล้วเพราะว่า
ดีนะไกด์ของเราเขาเอาขนมขึ้นไปไม่งั้นแบบโอ้ยตายตาย
ใช่เราก็แบบมันนาเนาะไม่เป็นไรสบายเดี๋ยวค่อยลงมากินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร สุดยอด ชิลมากเลยที่เนี่ยกระบี่อ่ะ
เนาะ แล้ว ชิลมากจริง
ที่นี่อาหารอร่อยด้วยแหละขอบอก
เออที่โรงแรมทับแขก
โรงแรมพักแขกอาหารอร่อยอร่อย ทั้งไทยทั้งอิตาลี
อืม
พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าฝนเราจะตกหรือเปล่า คนเยอะไหมคะ
ไม่ตกไม่ได้แล้ว
ไม่เยอะนะครับ คนไม่เยอะเลยเนอะเพราะว่ามันเพิ่งผ่านหยุดยาวไปนะ
ใช่
คนก็เลยแบบประปราย ดีดี
แต่ที่นี่คนพักเก็บก็ถือว่าเยอะนะ
เออที่นี่ถือว่าฮอตฮิตเหมือนกัน
ตอนแรกคือแบบ
เขาเมื่อยนะเนี่ย
ไม่ เห็นในรูปคือแบบ ภาพจริงอะความจริงอะสวยกว่าในรูปเยอะ
หมายถึงว่าที่โรงแรมนี่ถูกไหม
ที่เนี้ย ใช่
สวยกว่าทั้งตัวโรงแรมด้วยแล้วก็ทั้งวิวด้วย
วิวคือแบบ
ดู ให้ดูวิวทีนะโอ้โหแสงแบบดีมาก
วิวคือสวยมาก
ขวาไปนู่นขวา
อืม อันนี้คือเกาะห้องใช่ไหม แถวเนี้ยแหละแถวเนี้ย
อืม
เกาะห้อง แต่มันก็ครึ้มๆนะบีหรือว่ามันเย็นแล้ว
ก็ตรงฝั่งนู้นนะดูดิฝั่งนู้นนะตกแต่ฝั่งเนี้ยยัง
อืม ตกได้แล้ว
สวยจนแบบ คิดว่าถ่ายรูปออกมามันจะสวยเหมือนตาเห็นหรือเปล่า สวยสวย
ตาเห็นน่าจะสวยกว่าแหละ อืม สวยมาก Hi Philippines อ่านคอมเมนต์กันดีกว่า
อ่านที
สวัสดีครับจากอุบลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุบล
จาก Turkey
Hi Turkey
สวัสดีค่ะ Nice view
เฮ้ยพี่โอม
พี่โอม
พี่โอมก็อยู่กับทะเลนี่ พี่โอมอยู่จังหวัดอะไรไม่รู้อะ สวยมากใช่พระอาทิตย์จะตกแล้ว
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว สวัสดีพี่มาร์ค พี่มาร์ค
Hi
<laughs>
I'm Mark
วันนี้คนเรียกบีมาร์คเยอะมากเลย
จ้ะ พี่ มันฝนจะตกเลย
นั่นน่ะดิ เขาได้กลิ่นแล้วอ่ะ เขาได้กลิ่นฝน
ชิวอีกแล้วเหรอ
หนีอีกแล้ว
ชิวจังชิวไปเลย ไม่มีใครพูดคุยเลยอะไม่มีใครพิมพ์คำถามหรือว่า อยากพูดคุยกับเราเลยใครเค
ไม่เขาแนะนำตัว
ย trekking ขึ้นไปบนเขาหงอนนาคยังครับ พี่ติ๋มก็มา
อ้าวม
สวัสดีครับติ๋ม
ี สวัสดีค่ะ อยากไปด้วยอยากไปดูวิวด้วยจ้ะวันนี้พี่ตู่เข้ามาเมนเขาบอกว่า ครั้งที่แล้วมาแล้วฝนตกก็เลยอดขึ้นอยากจะบอกพี่ตู่ว่าดีแล้ว
โถ
<laughs> เพราะว่าพี่ตู่คงไม่ไหว
ดูแบบกรี๊ดแน่ๆ
ไม่ได้ เอาจริงๆเขาเกือบท้อแล้วนะ
ไม่แต่มันต้องไปไงครั้งหนึ่งในชีวิตคุณ
ปีแบบ 45 นาทีคือแบบไม่ไหวแล้วอะ
เอานะ
คือมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย
45 นาทีไม่พอนะคือไม่ไหวแล้วก็ไม่พอต้องเดินอีกชั่วโมงกว่า
มันเป็นอย่างเงี้ย2 ชั่วโมงอะ
เออ
ปีมันคือ มันไม่ไหว
น่ะเอานะ
มันไม่ไห
มันสวยมันสวย
ว
กินข้าวยังคะยังเลย
อันนี้ถามหน่อยสำหรับบีที่เดินป่ามาหลายที่แล้ว
ครับผม ครับ
อันนี้อยู่ในเลเวลอะไร
เลเวล โปรครับอันนี้โปร
<laughs> เห็นไหม
<laughs> อันนี้โปร <laughs> ไม่ใช่ rookie ข้าม rookie ไปเลยจ้ะ
ดูดิ มีเห็นว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ
บีเขาไม่รู้เหมือนกันเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโหดขนาดนี้
วันหลังจะไม่เชื่ออีกแล้ว
ก็ คุณเจ้าของโรงแรมเขาไม่เตือนอะไรสักอย่างเลยอ่ะเราก็ไม่ถือน้ำ
เขาบอกแล้วว่าเอาแซนด์วิชขึ้นไปกินไหมคะ
พูดแค่นั้นใครจะไปรู้ บ้าบอ
ซึ่งจริงๆเราควรจะเอาแซนด์วิชขึ้นไปกิน
<laughs>
อ่านไม่ทันอ่ะ
อันไหนอะ
ไม่อ่านไม่ ได้ไม่เห็น
So sweet สวัสดีสวัสดีครับมา
โอ้โอ้
เมื่อยไหม
ไม่
เขาก็เมื่อย
เขาได้กลิ่น
กินผลเหรอ
ฝน
อ๋อแล้วก็กินเต่าเขา
โอ้ก็ว่าทำไมอะไรแบบว่าแบบเปรี้ยวหน่อย
<laughs> ที่ไหนคะนี่อยู่กระบี่ครับ กระบี่กระบี่กระบี่
ราบี
ภาคใต้นี่ อาหารแซ่บมากเลยนี่
เขาบอกว่า แบบหมดแล้วหมดแรงหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ
หมดปึ๊ดปึ๊ด
หมดปึ๊ดปึ๊ด
ไม่เรียกว่าหมดปึ๊ดปึ๊ด
หมด
คือหมด ทุกอย่างหมด มีคลิปมาให้ดูเปล่าคะเล่าแล้วอยากเห็นเลยมีนะแต่ต้องใช้เวลาตัดหน่อยครับพี่ติ๋มครับเพราะว่าถ่ายไว้เยอะมากเลย
มี ง่วง
ทริปต่อไปไปไหนคะ ทริปต่อไปยังไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าพรุ่งนี้ เรามี plan อยู่นะ เรามี plan เดี๋ยว
พรุ่งนี้มี plan มีเป้าว่าจะต้องไปเห็นปลาวาฬ เกยตื้น
ปลาวาฬเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวได้เห็นเขา <laughs> เกยตื้น
เราจะไปดูกันว่าเราจะเห็นปลา วาฬไหมครับ
เราจะไม่เห็นปลาวาฬก็ได้เห็นโลมาก็พอ
โลมาไม่ใช่ปลานะ
โลมาไม่ใช่ปลาโลมาคือแมมโมคือให้นม
โลมามันไม่ใช่ปลา
เฮ้ยไม่ใช่ น้ำไม่ใช่ไข่
ฟังตอนแรกก็งงเลย
ปลาไม่ใช่โลมาไม่ใช่ปลาแต่ว่าเขาเรียกว่าปลาโลมา
ใช่ ปลาหมึกก็ไม่ใช่ปลาแต่ว่าเรียกว่าปลาหมึก
เออ
อะไรเนี่ย สรุปปลาหมึกเป็นปลาไหม ขอถามหน่อยสิ
ไม่ใช่ คือทุกอย่างที่อยู่ในทะเลคือปลาหมด
ใช่ที่ไหนม้าน้ำยังอยู่ในทะเลเลย
ปลามาน้ำ
อะไรไปหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาจำได้ไหมอ่ะคืออะไรวะ
อันนี้ไงภาษา ของชบา
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ ไปหวีเหี่ยว
เฮ้ยละครมายัง
ละครวันพุธจ้ะวันพุธอุ้ย
มาวันพุธเหรอ
วันพุธ
เออ
ตาฟ้ามีตะวันตอนไหน ถึงตอนไหนแล้วคะ ถึงตอนไหนแล้วคะ ถึงตอนที่อ๋อนี่ไงคุณพ่อโดนโกงไงพ่อโดนโกงแล้วก็ได้พ่อของ
อืม
น้องแป้งเข้ามาช่วยไว้
แต่เขาอะ คิดว่าพ่อสองฝ่ายคือร้ายใช่ไหม
ร้ายไหมล่ะดูจากหน้าร้ายไหมล่ะ
ร้าย ใช่ไหมบีมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะเขาว่า
รอดู รอดูครับ
พ่อของสองฝ่าย
เนาะ
มีอะไรมี
เขาเล่นดู
ต้องมี background
มีอะไร ดูอะไร
ใช่ไหม ไม่พ่อบีโกง พ่อก้าวหรือว่าพ่อก้าวโกงพ่อบีแน่นอน แน่นอน
ถามแล้วทำไมไม่ค่อยตอบล่ะคะตอบนี่ตอบอยู่นะเนี่ย
ใครเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถามว่าอะไรอะคะ
อ่านไม่ทันครับผมโทษทีมองหน้าน้องนานไปหน่อย
บอกว่าอะไร
มองหน้าบีนานโทษที
<laughs> มองตอนไหนไม่มอง
เมื่อกี้ไง
อ้าวเหรอ
ไปยังอาทิตย์ไปยัง
พี่ไปแล้ว
ว้าไม่ได้บินโดรนเลยไม่เป็นไรหรอกเห็นแค่ตาเปล่าก็พอแล้วนะ เนี่ยคนนี้ตื่นมา6 โมงตื่นมาเจอปะกับเขาพอดี
จริงเหรอ
แล้วก็ยังถ่ายอยู่ถึงตอนเนี้ยดำหมดแล้วมั้งเนี่ย
บ้า <laughs> เขาถ่าย
<laughs>
sunset แล้วก็ sunrise ไง
แล้วตื่นมา6 โมงแล้วเขาบินโดรน มืดตึ๊ด
พรุ่งนี้เช้าอีกถ่ายดีอ๋อแต่ว่าพอ
Do you speak Turkish?
I don't speak Turkish, but I can sing a Turkish song.
ไหนดิ Try one.
I already forgot it.
โอ้ขี้โม้นี่หว่า
Like Benim di oynama söyledim sana şarkısını <laughs> ama
เนี่ยเดิน
Ullalasım.
ใช่เหรอ
I don't know if it's right or not. จริงๆ
อยากเห็นละครคู่ค่ะโอเคเล่นน้ำกันยังคะเล่นแล้วค่ะว่ายน้ำกันเมื่อวานพี่หมอพี่คิมเคยมาเที่ยวนราธิวาสไหม
Really? นราธิวาส
นราธิวาสไม่เคยเฮ้ย
ไม่เคยเที่ยว
แต่เหมือนเคยไปนะแนะนำร้านติ่มซำหยวนเป่าในเมืองอ๋อติ่มซำที่นี่ครับบอก
หรอ โอ้ โอ้ขอบคุณค่ะโอเคได้ค่ะเดี๋ยวจะไปนราธิวาสนี่ แต่ตอนนี้อยู่กระบี่ฮะ
นราธิวาสมีอะไร มีอะไร
นราธิวาสมีอะไร มีอะไรดีนี่
กุ้งผัดสตอนี่
กุ้งผัดสะตออยู่ทุกที่ของใต้นี่ อยู่ทุกที่อร่อยทุกที่เลย
เอออยู่ทุกที่เลย
อร่อย เวลาเข้าห้องน้ำทีนึงเหม็นเหม็น
ปีใหม่ ปีใหม่พี่จะทำปฏิทินอีกไหมคะ ปฏิทินช่องไงครับผม
โอ้ใช่เดี๋ยววันที่1เราจะไปเซ็นปฏิทินช่องแบบ
เออเซ็นแจกเซ็นแจก
รูปแบบใหม่
นราธิวาสป่างามนี่อ่ะชวนคนนี้ไปเลยครับคนนี้เขาชอบ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเรื่องป่าไม่สนละค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเองผมไปเองนราธิวาสเหรอได้เดี๋ยวเมมไว้
เอาจริงๆนะเขาเดินป่าได้1 ชั่วโมง maximum
ปีอ่ะปีไม่นี่
What
ลิ้นม้วนจางคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
เอ็นดูคิมมี่แหล่งใต้
แรงตายได้
อ๋อลิ้นม้วนแหล่งใต้
แรงแรงได้ได้ได้
กินอาหารใต้กันหรือยังครับกินแล้วครับเราไปกินที่เรือนอะไรนะเรือนไม้ฮะ
กินเร็ว เรือนไม
ร้านอาหารเรือน้ไม้มาถึงปุ๊บลงเครื่องปุ๊บนั่งรถไปกินเลย
อร่อย วันนี้ก็กิน
เอออร่อยอร่อย
แกงอะไรนะวันนี้เรากินอะไรนะ
แกงปู
ขนมจีนน้ำยาปูนี่ แล้วก็
สวัสดีครับพี่เบิ้มอ่ะอะไรต่อ
แกงไตปลานี่
อืม
แกงไตปลา
ต้องให้พี่เบิ้มทำอาหารใต้ให้กินนี่
พี่เบิ้มทำอาหาร ทำอะไรนะ ขนมจีน
เออ
ร่อยแว่เลยนี่
สวัสดีสวัสดีครับ เราจะลุกยัง
ไปไหม
เราไปไหมเราไปเดินนู้นไหม เราขออนุญาตนะครับ
เขาขี้เกียจเดินแล้วอ่ะเขาเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
โอเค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  โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปนั่ง ตรงนู้นเนี่ย โอเคไปแล้วนะพี่หมาก save live ด้วยนะจ๊ะ
โอเค
save ยังไงอ่ะเหมือนเดิมนะ
save ไม่เป็นแล้วอ่ะ
เออไม่ได้ไลฟ์นานมาก
เมื่อก่อน save เป็นอ่ะเดี๋ยวนี้เซฟไม่เป็นแล้ว
ร้องเพลงโอทะเลแสนงามให้ฟังหน่อย
ร้องไงอ่ะ
โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็น เรือใบ
เขาไม่รู้จักเพลงนี้
ลอยอยู่ใน
ทะเล
ทะเล
ไม่ อุ้ยมีฝนมาแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคบ๊ายบายนะทุกคนจ้าบ๊ายบายจ้าเดี๋ยว
บ๊ายบาย
save นะ
Good night นี่
ให้ดูนะจ้า good night แล้วนะนี่
Good night นี่
เจอกันนี่ ไปก่อนนะครับขอท้าทุกคนนะครับถ้าใครมากระบี่นะไปเขาหงอนนาคกันนะจ๊ะ อย่ารูปให้ดู
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะไปละ